สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบพ้อกันทางรายการสบายสบายสไตล์เพลิดเพลินสาวนะครับ อยู่กับผมครับในบรรยากาศของ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง มาครับ ไผยังจำได้นะครับไผหูจักเพลิดเพลินยังจำได้นะ เว็บเขียวนะครับเว็บเขียวเพลิดเพลินเว็บเขียวนะครับ <laughs> สิมาเอางัวครับพูดแล่นไปนะ แล่นไปนะครับ สิมาเอางัว ในเวลาตะวันพลบค่ำนะครับตะวัน อ่าใกล้สิตกดิน ใกล้สิตกดินตะวันใกล้สิตกดินนะครับพี่น้อง ไปน้ำไห้น้ำนานะขี่ซาเล้ง เฮ้ย คักเป็น ไปแล้วนะครับพี่น้องครับอันงัวพุ่น ลงไปฟังพุ่น ไปเลยพี่น้อง ไวไวนะ ไป โอ้โห มีงัวอยู่สามตัวพี่น้องคักหลาย วันนี้เฮาก็สิได้ กลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับแต่ว่าปล่อยงัวไปมันก็สิไปบ้านเมื่อเฮือนพุ่นล่ะ ไปลัดเอาอยู่เฮือนเฮาก็ ซาเล้ง มอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ คันนี้เรียน เอ่อตั้งแต่มหนึ่งครับจนเรียนจบ มหาลัย อืม <laughs> เฮ้ย บ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ติดแล้ว เราก็สิได้เดินทางกันครับพี่น้อง มันติดแล้วนะ <coughs>